ตัวเทพฟุตบอลนะครับวันนี้ขอเสนอเรื่องราวเบื้องลึกของนักเตะตัวเทพชื่อดังหลายๆคน และรวมไปถึงเรื่องราวมากมายในโลกของฟุตบอล ที่ใครหลายๆ คนไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้ขอเสนอ Henrikh Mkhitaryan กับชีวิตที่มีพ่อเป็นแรงบันดาลใจ มันเกิดขึ้นเร็วมาก เขาป่วยได้แค่ปีเดียว แล้วจากนั้นเขาก็ลาจากโลกนี้ไป Henrikh Mkhitaryan ย้อนถึงความหลังที่เฮมเล็ตคุณพ่อของตนที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนอายุ สามสิบสาม ปี ในครานั้นนะครับ เฮมเล็ตป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมอง แม้จะพยายามดิ้นรนจนถึงที่สุด แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ล้วนเป็นไปตามความเป็นไปของชีวิต ท้ายที่สุดแล้ว คุณหมอก็ไม่อาจยื้อชีวิตของเจ้าตัวไว้ได้ และได้ทิ้งไว้เพียงเด็กน้อยเจ็ดขวบไว้กลางทาง เขาเสียชีวิตตอนอายุ สามสิบสาม ปีครับ ขณะที่ผมอายุได้เจ็ดขวบ ณ เวลานั้นแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่เจ็บปวด แม้ผมจะยังเด็ก แต่ผมก็จำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ดี ผมร้องไห้ฟูมฟาย ชีวิตผมสุดเคว้งคว้าง เมื่อพ่อสุดที่รักต้องจากผมไป ทว่าแล้วนี่ก็คือชีวิตครับ สุดท้ายแล้วชีวิตผมก็ต้องดำเนินต่อไป และผมก็ได้แต่หวังว่า เขาจะภูมิใจกับเส้นทางชีวิตของผมจากบนฟากฟ้า ด้วยการที่ต้องไร้พ่อตั้งแต่วัยเด็กนะครับทำให้ช่วงชีวิตของมคิตายาในวัยเยาว์นั้นดำเนินไปอย่างยากลำบาก ดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับครับว่าตนเองรู้สึกเสียดายไม่น้อย ที่ไม่มีพ่อแบบใครเขา แต่กระนั้นนะครับ ในอีกมุมหนึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าตัวนั้นมีวุฒิภาวะเกินวัยเร็วขึ้น แม้ตลอดเวลาที่ผ่านมาจะต้องดิ้นรนชีวิตมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันก็ตาม มันเป็นเรื่องยากนะครับ ที่คุณจะต้องใช้ชีวิตต่อเมื่อไร้พ่อตั้งแต่ในวัยเด็ก เพราะทุกๆในครอบครัวนั้น คุณจะต้องมีชายที่นำพาคุณไปสู่เส้นทางที่ถูกต้อง แต่ผมกลับไม่มีสิ่งนั้น เช่นเดียวกับยามที่ไปโรงเรียน ในขณะที่เพื่อนทุกคนมีพ่อมารับ แต่ผมกลับไม่มีโอกาสนั้น และได้แต่ยืนมอง ทว่านั้นก็ทำให้ผมเติบโตเร็วขึ้นกว่าเดิมครับ หลังจากนั้นแม่ของผมก็กลายเป็นทั้งแม่และพ่อในชีวิตของผม แม่ของผมทำงานอยู่กับสมาคมฟุตบอลของอาร์เมเนีย ขณะที่พี่สาวก็ทำงานอยู่กับยูฟ่า ดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าเราคือครอบครัวนักกีฬาอย่างแท้จริง หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าที่จริงแล้วเฮมเล็ตพ่อของมคิตายานเองก็เป็นนักกีฬา โดยเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และเคยค้าแข้งในลีกฝรั่งเศสอีกด้วย ซึ่งก็เป็นคุณพ่อนั่นแหละครับ ที่ทำให้แข้งทีมชาติอาร์เมเนีย ตัดสินใจเริ่มต้นเตะบอลแบบจริงจัง จนโด่งดังเป็นพลุแตกดังเช่นทุกวันนี้ หลังจากที่พ่อของผมเสียแล้วในปีเดียวกัน ผมก็ตัดสินใจเริ่มต้นลงเตะฟุตบอล พ่อเปรียบดังแรงขับเคลื่อนในชีวิตของผม เขาเป็นไอดอลของผม เขาเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และผมก็ตั้งเป้าที่จะเป็นให้ได้แบบเขา ความฝันของผมคือการลงเล่น และมีพ่อคอยคุมซ้อม น่าเสียดายนะครับ ที่การที่เขาจากไปเร็วทำให้ผมไม่มีโอกาสนั้นอีก อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็ตัดสินใจที่จะสานต่อความฝันของคุณพ่อ ที่อยากมีลูกเป็นนักฟุตบอล ผมอยากจะวิ่งให้เร็วแบบเขา และยิงให้คมแบบเขาเช่นกัน ผมมีพ่อเป็นแรงบันดาลใจ และผมเชื่อสุดหัวใจเลยว่า ถ้าพ่อของผมได้มีโอกาสเห็นผมในวันนี้ เขาจะต้องรู้สึกภูมิใจในตัวผมเป็นอย่างแน่ กับชีวิตในปัจจุบันนะครับ แม้ว่าในตอนต้นฤดูกาลมคิตยานต้องเผชิญมรสุมชีวิตลูกใหญ่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อเขามีโอกาสลงสนามไม่กี่ครั้ง ในการสวมเสื้อแมนยูลงสนาม ซึ่งหลังจากนั้นนะครับมิดฟิลด์คนเก่งก็ยืนยันว่าตนจะไม่ถอดใจและตั้งเป้าที่จะทุ่มเทให้หนักเพื่อพิชิตใจโจเซ่มูรินโญ่แล้วยึดตำแหน่งตัวจริงถาวรให้ได้โดยมคิตยานได้กล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่แฟร์ดีนะครับถ้าจะพูดกันตรงๆว่าชีวิตของผมในเมืองแมนเชสเตอร์ในช่วงแรกนั้นเนี่ยไม่ได้ดำเนินไปด้วยดีสักเท่าไหร่อย่างไรก็ตามนะครับผมไม่ถอดใจแน่ผมจะสู้ต่อไปในทุกๆวันผมเชื่อเสมอว่าผมสามารถผลิตฟอร์มที่ยอดเยี่ยมออกมาและสามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ฟอร์มของมคิตยานถือว่ากำลังเล่นได้ดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยทีเดียวถึงแม้ว่ามคิตยานจะไม่มีโอกาสได้เจอคุณพ่ออีกแล้วแต่ทว่าเขายังมีคุณพ่อที่อยู่ในใจของเขาที่เป็นแรงจูงใจและผลักดันเขาให้เป็นนักเตะระดับโลกในปัจจุบันนี้และทุกวันที่เขาลงสนามเขาลงสนามด้วยความหวังที่ว่าคนที่อยู่บนฟากฟ้าคงจะภูมิใจในตัวเขา ตัวเทพฟุตบอลขอขอบคุณเพจ Master List ที่ได้แปลเรื่องราวที่น่าสนใจของชีวิตนักฟุตบอลชื่อดังหรือเรื่องราวต่างๆในโลกของฟุตบอลให้พวกเราได้ทราบกันยังไงก็ตามนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจดีๆเพจนี้ด้วยนะครับรับรองว่าท่านจะต้องชอบเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปของเราให้เพื่อนๆของท่านได้ชมกันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องตัวเทพฟุตบอลของเราไว้ด้วยนะครับและหากใครอยากติดตามข่าวสารจากตัวเทพฟุตบอลอย่าลืมไปกดไลค์เพจตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับผม